ครับ สวัสดีครับ ครับผมสุวิทย์ ธรณินทร์พานิชนะครับ ประธานคณะกรรมการมูลนิธิพลังงานสะอาดเพื่อประชาชน ก็ วันนี้ที่มีการจัดแถลงให้ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ อันเนื่องมาจากทางมูลนิธิเนี่ย ได้รับผลกระทบจาก ข่าวที่ออกมาในช่วง สองสัปดาห์ที่ผ่านมา ในเรื่องการที่มูลนิธิเนี่ยในช่วยเหลือสตาร์ทอัพในการขอทุนนะครับขอขออนุญาตเข้าเรื่องนะครับ ต้องเล่าที่มาที่ไปของมูลนิธิก่อน มูลนิธิเนี่ย ก่อตั้งโดยกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เราเรียกว่ามูลนิธิพลังงานสะอาดเพื่อประชาชน หรือชื่อชื่อสั้นๆว่ามพชนะครับ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่มากระทบกับทางมูลนิธิก็คือว่า เรามีเราเราก็รับทราบข่าวมาจากหน้าหนังสือพิมพ์ตลอดว่าทางมูลนิธิเนี่ยเอาชื่อของสอทเนี่ยไปใช้ในการขอทุน ซึ่งนี้ทางมูลนิธิก็ได้รับผลกระทบ จริงๆแล้วการพาดพิงเนี่ยมันควรจะอยู่บนข้อเท็จจริง นะครับ แล้วก็ทางมูลนิธิก็ไม่อยากจะไปตอบโต้กับทาง ผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเราเราต้องการให้สังคมเห็นข้อเท็จจริง และอยากให้งานครั้งนี้เดินไปได้ นี่เป็นจุดว่าทำไมเนี่ยเราโดนพาดพิงรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจ เพราะว่าเรากำลังมองไปข้างหน้าอยู่ เราต้องการให้ข้างหน้าของประเทศไปได้ ครับ ก็เลยมาชี้แจงเรื่องต่างๆเหล่านี้ เราก็มีการสอบถามไปยังผู้ให้ทุนก็คือบพขแล้วเราก็ทำจดหมายไปถามทางบพขเนี่ยสองครั้ง จนล่าสุดเนี่ยเราได้รับคำตอบมาจากบพขเนี่ยเมื่อลงวันที่ มีนาคมเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็แกก็ตอบมาชัดเจนนะครับว่า สัญญาให้ทุนระหว่างบพขกับมูลนิธิหรือว่ามพชเนี่ย มีพันธะผูกพันความรับผิดชอบของบพขในฐานะผู้ให้ทุนมพชในฐานะผู้รับทุน แต่มิได้มีพันธะผูกพัน ความรับผิดชอบของสภาอุตสาหกรรมสทแต่ประการใด เราก็มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจ แล้วก็ อย่างอย่างถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ถามว่าแล้วนักวิจัยเนี่ยมีใครจะกล้าทำงานไหม ผู้ให้ทุนเนี่ยเกิดความกังวลใจไหม เราก็เลยอยากจะชี้แจงให้ทางสังคมรับทราบว่าเนี่ยนี่คือประเด็นปัญหาเนี่ยที่ที่เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็สิ่งที่พูดทั้งหมดเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเอกสารเนี่ยประกอบในการทำงานทั้งหมด วันนี้ก็ต้องขออนุญาตท่านสื่อมวลชนทั้งหลายทราบว่าเราก็มาแจกแจงให้ฟังว่ามูลนิธิเนี่ยทำอะไรอยู่ แล้วเราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะช่วยเหลือสังคม